คุณจุงคุณ
ถามเลยถามเลย
คุณจุงมีโอกาสได้กินอาหารของคุณดังหรือยัง
ได้มีโอกาสกินอาหารไหม
คุณได้รับประทานอาหารคุณดังบ้างหรือยัง
อาจจะยังไม่ได้กินอาหารแต่กินแบบโนริครับอ่าได้กิน
อ่าเพิ่งกินไปเมื่อวานเลย
ใช่ใช่ในกองในกอง
ในกอง
เคยเคยคิดอยากจะทำอาหารให้เขากินไหม
เออ
เคยคิดไหมเคยคิดไหม
คิดคิดตลอดเวลาแต่ว่าชอบชอบให้ขนมมากกว่าไงอ่า
เออ อ่าจริงผม
เมนูไหนถ้าเกิดจะทำให้เขา
จริงๆอ่ะผมผมคิดอยู่แล้วผมก็ผม
เขาเขาถามมาเขาถามมา
ผมอ่ะ คือผม อะไรนะผมตอบได้ไงเขาถามมาจริงผมผมก็อยากได้เค้กผมก็อยากได้เค้ก
อ่า
butterfly เหมือนกันที่มันบินบินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยแสดงว่าเป็นคนติดหวานชอบของหวาน
อ่าไม่ได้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 ติดหวานครับติดดังเออ
อ่าเราไม่ทำของเขาให้แล้วกัน เอ้ยเออเอา
ใครใครบอกว่าผมติดหวาน
จริงๆอ่ะขนมไม่ได้หวานใช่ไหม
อ่า
จริง
ขนมมันไม่ได้หวาน
ขนมอะหวานน้อย
อ่า
อ่าแล้วดังอ่ะ
เบาแต่ดังอ่ะกับจุงหวานแน่นอนเอ
เออ
อ
คือบอกเลยนะครับช่วงนี้ผมกินคลีนมากผมแบบเป็นแบบสายแบบสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นของเขาผมกินเสมอเออ
อ่า เออ
แล้วเขาทำให้ป่ะ
ใช่
อยากได้กี่
อะไรนะ
เรา
ก้อนครับ
อ่า
ต้องแต่แต่ได้กินหรือยัง
ฮะไม่อยากได้กี่ก้อนอยากได้อยากโดนอ้อนครับเอ
เออ
อ
เมื่อกี้บอกอยากได้เค้กอยู่
เออ อ่ะครับ
ครับ
ให้ทำอาหารให้ดังกินอยากทำเมนูอะไรให้ดังกิน
อะไรนะครับ
ถ้ามีโอกาสทำอาหาร
เออเออทำให้ดังทานบ้าง
ขอแบบตุรกีนะตุรกี
คือเขาขอได้แต่ผมทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ขอแบบเมนูเด็ดตุรกีไงไฮไฮไลท์ไฮไลท์
ใช่ ได้ครับ ถ้าอยากกินเมนูเด็ดก็ต้องมาบ้านผมเออใช่
อ่า
นี่คือการหลอกล่อหรือเปล่านี่คือการหลอกล่อหรือเปล่า
อะไรนะ
หลอกล่อ
แล้วแต่คนจะคิดแต่สำหรับผมมันเป็นการเชิญชวนอ่า
อ๋อ จริงครับผม
อ่ะอ่ะมาถามถึงซีรีส์บ้างเออ
อ่าซีรีส์
ซีรีส์อะไรนะฮะ
ไม่ถามอาหารต่อใช่ไหมไม่ถาม
อ๋อไม่มี
อ่ะถ้าอยากทำเห
โอเค
ละ
รอถ้าอยากทำเหรอ
โอเคอะไรนะ
ถ้าอยากทำเหรอ
ถ้าอยากทำอาหารใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าอยากทำอาหารใช่ไหม
ก็ทำบ้างอะไรบ้างครับผมจริงๆเรามี
อ่า
activity เยอะครับผม
อืม
ขึ้นเขาลงทะเลตีกอล์ฟ
ครับ
เออ
เทนนิสเอยอะไรเอยขี่ม้าก็มีเออ
ไปไปทำกับเขาพร้อมกัน
ไปทำ
อะไรนะ
สักเม
ตอนไหน
อะไรนะครับ
ไปทำกับเขาพร้อมกันสักเมนูไหม
ครับ
อะไรนะครับ
ไปทำด้วยกันสักเมนูไหม
อะไรนะครับ เอ่อข้าวไข่เจียวไหมเพื่อนในกองก็
ข้าวไข่เจียว
โอ้ยก่อน
ดัง
คือ
ในจริง
ไอ้ที่เธอโชว์มาตลอดเนี่ยเธอจะทำให้คอยเจียว
เคยทำข้าวเจียว
เขา
ๆเฮ้ยจริงจริงๆอ่ะ
นี่ คือไม่คิดว่าจะมาจากเชฟนะคือแบบในคลิปเขาปุ๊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 สับสับปะปลาเลมอนนี่อยู่ดีๆมัน
เออ
อ่า
ผ่าครึ่งอย่างนี้ไหม
อ่า
แล้วก็ชวนทำข้าวไข่เจียวอ่า
เฮ้ยจริงจริงๆข้าวไข่เจียวอ่ะมันเป็นไฮไลท์เลยนะไฮไลท์ไฮไลท์ของประเทศไทยมันรู้สึกว่าเป็นอะไรที่
อ่า
basic มากแต่ว่าทำให้อร่อยมันยาก
อ่างั้น
อ่า
ข้าวข้าวไข่เจียวที่ดีต้องเป็นไงอ่าบอกผมมา
ต้องแบบไข่ฟูๆข้างในต้องแบบเนื้อแบบ
อ่า
egg runny runny หน่อย
อ่าแปลด้วยแปลแปล
กัดเข้าไปกรอบกรอบ
แปลให้พี่ๆนักข่าวด้วย
เดี๋ยวขึ้นซับเอาแล้วกันพี่
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะถึงซีรีส์เนาะซีรีส์ ซีรีส์
เอา
เราเราเราพูดถึงอะไรนะ
ไม่ไข่แล้วไข่แล้วไข่อ่ะ
ไม่อยาก
อ๋อเราพูดถึงกองไง
พอพอพระเจ้าซีรีส์เธอจะเข้าถ่ายฝั่งข้าวไข่เจียว
เจอจะไปอาหาร
ก็เราทำข้าวไข่เจียวในกองซีรีส์อ่า
อ๋ อ
อ่า